อันนี้ขออัปเดตระบบล้างแอร์นะครับ จาก แอร์ Haier นะ รุ่นนี้นะ ผมซื้อมา ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 5 ปีนะครับ นี่เป็นรุ่นนี้นะ ที่มีระบบล้างแอร์อัตโนมัตินะครับ หลังจากที่ทำเทปแรกไปแล้วตอนนู้นนะ ที่ฉันใช้ซื้อมาใหม่ๆนะ ก็ มาดูว่า 5 ปีมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ แอร์ Haier ตัวนี้นะครับ นี่คือสภาพภายในนะ ก็คือเราก็ใช้ระบบล้างอัตโนมัติ แล้วก็จ้างช่างมาล้างด้วยนะ ก็ปีละครั้งนะครับ ก็สังเกตว่ายังใหม่อยู่นะ แผงก็ยัง สมบูรณ์ดีนะครับ แผงคอยเย็นนะ ก็ตอนนี้เราจะลองใช้ระบบล้างอัตโนมัติให้ดูอีกรอบนะครับ คือเราถอดฟิลเตอร์ไปแล้วนะ ตอนนี้เราจะล้างอัตโนมัติอีกรอบนึงนะ ก็เดี๋ยวทวนหลักการให้ฟังนะครับ ก็คือเราเปิดนะ เราเปิดที่รีโมทนี่ปกติใช่ไหม นี่แอร์ก็ทำงานปกตินะฮะ เสร็จแล้วก็กด ปุ่ม Self Cleaning นี่ ปุ่ม Self Clean ตรงนี้นะครับ กดปิด นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เพราะมันกำลัง cleaning นี่พัดลมหยุดไปละ ตอนนี้แอร์ก็กำลังทำการล้างตัวเองนะ ก็คือโดยหลักการเขาเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลย แล้วเขาก็จะเอาน้ำแข็งเนี่ยละลายตัวเองล้างฝุ่นลงไปตามร่อง ฝุ่นด้านหลังเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้เดี๋ยวปิดกัน เดี๋ยวมันก็จะขึ้น cleaning อยู่ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับ อันนี้เป็นนายช่างนะนายช่างใหญ่ รอดูว่าล้างแอร์แล้วเป็นยังไงใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ 10 นาทีนะ นี่เห็นไหมจะให้เห็นว่า คอยเย็นมันเป็นน้ำแข็งแล้วนะ เห็นไหม เขาทำน้ำแข็งอย่างนี้ คือเข้าใจว่ามันน่าจะเร่งความเย็นจน คอยเป็นน้ำแข็งนะ เนี่ยโดยไม่เป่า มันไม่เป่าลมออกมานะ อันนี้ไม่มีลมเลยนะ พัดลมข้างในก็ไม่หมุน หมุนเบาๆให้ อ๋อ ไม่มี ไม่หมุน ไม่หมุนเลย พัดลมข้างในไม่หมุนนะ แต่มีไอเย็นออกมาเบาๆนะตรงนี้ ก็ไอเย็นจากทั้งน้ำแข็งข้างบนนี่แหละ นี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูต่อไป มีคนมาตรวจเยี่ยมงานเนี่ย อะไรอีก จะบอกว่าตอนระหว่างที่มันกำลังทำการล้างแอร์นะ คอมเพรสเซอร์จะทำงานตลอดเวลานะครับ อันนี้เท่าที่ได้ยินเสียงนะเห็นไหม นี่ตอนนี้ เขาเริ่มทำการปล่อยควันออกมาแล้วนะเห็นไหม ตอนนี้คือเข้าใจว่าข้างในเนี่ยกำลังละลายแล้ว นี่ ให้ดูข้างในนะครับ นี่เห็นไหมน้ำแข็งละลายหมดแล้ว เขาก็จะละลายเป็นลมออกมา แล้วก็ปล่อยเป็นควันออกมาอย่างที่เห็นนะฮะ นี่ขั้นตอนก็จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจากนี้ไปมันก็จะขึ้นเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติอะไรเงี้ย ของเสียงน้ำแข็งละลายเห็นไหม หลังจากผ่านมาแล้วเนี่ยตอนนี้แอร์ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ ก็กลับมาเป็นโหมดทำความเย็นปกตินะ ตอนนี้ก็ นี่ลมมาแล้ว ข้างในก็ ละลายหมดเห็นไหม นี่คือหลังจากเขาล้างไปแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่า สะอาดเอี่ยมอ่อง เดี๋ยวก็ไปเอาฟิลเตอร์ที่เราล้างตากไว้ข้างนอกมาใส่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอร์ Haier ที่อายุ 5 ปีไปแล้วนะ ก็ยังใหม่อยู่นะพลาสติกอะไรก็ยังดีอยู่นะฮะ แต่ตรงรีโมทมันไม่ปรับกลับเฮ้มันยังเป็นสกรีนค้างอยู่เลย <laughs> ต้องปรับเป็นคูเอง จบเท่านี้นะครับ